Yooangfarm สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนน้อยหน่านะคะ แปลงนี้ตัดแต่งกิ่งเดือนมีนาคมค่ะ ตอนนี้ก็เข้าในช่วงช่วยผสมเกสรแล้วนะคะ จะมาอัปเดตหลังที่เราช่วยผสมเกสรค่ะ เริ่มติดผลแล้วนะคะ รอบนี้เจออากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็มีติดผลบ้างนะคะ ผลชุดนี้เป็นรอบเดือนตุลาคมค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากลองชิมหรือซื้อเป็นของฝากนะคะ สามารถสั่งจองได้เลยค่ะ ผลน้อยหน่ารอบนี้จะเป็นเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวไว้ Yooangfarm มาอัปเดตอีกทีนะคะ